ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกับผมกับผมตะหนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มาจัดให้อีกแล้วกับรถไฟฟ้าแท้ๆหนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะเพิ่งเข้ามาใหม่ ORA ศูนย์เจ็ด เห็นมีคนถามมาเยอะว่ามีหรือเปล่าวันนี้จัดมาให้แล้วมีคันเดียวนะคุณผู้ชมมาสำหรับ ORA ศูนย์เจ็ด คันนี้เป็นตัว Performance ขับ สี่ ตัวท็อปนะคุณผู้ชมนะออกใหม่เนี่ยตอนนี้ปัจจุบันนะล้านสามนะคุณผู้ชมนะล้านสามวันนี้ราคาลดลงไปหลายแสนแล้วนะคุณผู้ชมนะคันนี้น่าจะอยู่ประมาณแปดแสนได้อยู่ช่วงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมยังไม่ได้ตั้งราคาแต่น่าจะอยู่ช่วงนี้แหละครับผมบวกลบไม่เกินแสนนะคุณผู้ชมนะสวยงามแบบนี้เลยสีขาวมุกออปชั่นจัดเต็มดูด้านหน้ากันนิดนึงนะคุณผู้ชมนะกระจังหน้านี่คือเป็นหน้าใหม่เรียบร้อยแล้วปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับผมใหม่ๆอย่างนี้ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนมี daytime running light จัดให้เซ็นเซอร์บอกเลยนะว่าคันนี้มีรอบคันเลยนะคุณผู้ชมนะล้อแม็กใหม่ยางใหม่สี่เส้นจัดให้เลยนะคุณผู้ชมภายในนี้บอกเลยนะคุณผู้ชมนะหรูหราพรีเมียมมากๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้รถไฟฟ้าทรงสปอร์ตแบบนี้นะคุณผู้ชมนะตัวท็อปนะผมบอกก่อนคันนี้ออกใหม่ล้านสามวันนี้เหลือแค่ประมาณแปดแสนกว่าบาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะสวยๆอย่างนี้พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้มีจอพร้อมกล้องถอยจัดให้นะคุณผู้ชมนะเบาะหนังรอบคันเบาะไฟฟ้ามีจัดให้แบบนี้เลยทั้งสองฝั่งนะคุณผู้ชมนะฝั่งคนขับก็จะเป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะจ๊ะสวยๆแบบนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยคุณผู้ชมนะกริบมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆจอเป็นจอ touch screen เรียบร้อยแล้วไมล์เป็นไมล์ดิจิตอลหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเกียร์เนี่ยเกียร์จะอยู่ในฝั่งของคนขับนะคุณผู้ชมนะจะเป็นก้านฝั่งนู้นนะครับผมก็ปรับง่ายนะคุณผู้ชมนะทรงสปอร์ตนะครับผมด้านบนมี panoramic sunroof จัดให้แบบนี้เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนิดนึงนะคุณผู้ชมนะด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับผมนั่งได้ห้าที่นั่งนะครับผมเป็นซีดานแบบนี้นะคุณผู้ชมนะเบาะเนี้ยสามารถพับได้แยกกันซ้ายขวาสำหรับใครที่อยากจะขนของให้เยอะขึ้นนะครับผมมีแอร์ตอนหลังจัดให้ด้วยนะครับผมเนี่ยแบบนี้เลยนะเป็นโครเมียมนะครับผมเบาะเป็นเบาะเจาะรูดีไซน์ทรงสปอร์ตสุดๆนะคุณผู้ชมนะนั่งได้กว้างๆแน่นอนนี่เขาไม่ติดแน่นอนนะคุณผู้ชมนะคือตรงนี้ส่วนระหว่างเบาะจนถึงที่นั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างเลยคุณผู้ชมสำหรับด้านหลังนะคุณผู้ชมนะก็สวยงามแบบนี้เลยคือสวยมากนะตรงนี้มันเป็นสปอยเลอร์นะคุณผู้ชมนะแต่ว่ามันต้องกดล็อกนิดนึงอ่ะผมลองกดให้ปึ๊บมานี่สปอยเลอร์มันจะขึ้นมาอย่างนี้เลยเท่จัดนะคุณผู้ชมมาสวยมากฝาหลังเป็นฝาหลังไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะนี่เป็นไงล่ะโคตรสวยโคตรหล่อคุณผู้ชมมาสีขาวมุกเซ็นเซอร์รอบคันจัดเต็มเก็บของได้เยอะมากนะตัวนี้คือลึกมากนะครับผมสำหรับใครที่กลัวว่าจะขนของได้ไม่เยอะนะคุณผู้ชมนะตรงนี้ลึกพอสมควรเลยเก็บของได้แน่นอนถ้าใครที่อยากได้รถ ORA ศูนย์เจ็ด แบบนี้นะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่ามีคันเดียวเท่านั้นนะครับผมหายากมากๆนะคุณผู้ชมนะเป็นรถสปอร์ตไฟฟ้าแท้ตัวท็อปแบบนี้ราคาเนี่ยบอกเลยว่าถูกมากคุณผู้ชมนะออกใหม่ล้านสามวันนี้เหลือแค่ประมาณแปดแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมนะสวยๆแบบนี้ใครอยากได้ผมทิ้ง contact ในส่วนของด้านล่างถ้าสนใจกดหัวใจกดแชร์แล้วพิมพ์เข้าว่าสนใจ ORA ศูนย์เจ็ด ได้เลยครับผม